ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ผมครั้งนี้ ผมก็จะมาผ่านด่าน Goku Legend จี ที ครับผม อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นการอัดหลังไมค์ครับผมแล้วเรามาพากย์อีกที เพราะว่าผมจะคือเอาจริงๆเลยตอนที่มาเล่นเนี่ยมันจะไม่ผ่านผมเลยคิดว่าไปเล่นหลังไมค์แล้วค่อยมาอธิบายดีกว่าว่าผมทำอะไรในคลิปในเกมนี้บ้างดีกว่าผมนะ ไม่งั้นมันคงจะเสียเวลาผมแน่ๆนะครับอ่ะทีมที่มาเรามาเล่นครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมของ Space Traveling Warrior ครับผม แต่ผมมาทำในธีมของ Dragon Ball Seeker ครับผม โดยใช้ แอล อาร์ สาม เกลอเป็นผู้นำและสมาชิกในทีมมี EZA กิรุ EZA ปัง แอล อาร์ นี่คือหลังจากการ EZA แล้วนะครับ แล้วก็ เบจิต้าสีเหลืองที่ EZA แล้วเบจิต้าแปดบิตที่ EZA แล้ว แล้วก็ฟรีเซอร์ EZA สีม่วงครับผมที่สามารถแทงทุกการโจมตีถ้าติดชื่อ Family Goku นะฮะ ก็ตอนแรกยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม ผมบอกเลยว่าตัวละครที่เป็นตัวแบกชั้นดีจะเป็นตัวเบจิต้าแล้วนะ เบจิต้าสีเหลืองนี่คือตัวแบกมากๆ ผมก็เลยจะพยายามทำให้มันเนี่ยเป็นตัวหลัก rotation หลักของผมนะ แต่ผมบอกเลยว่าหลังจากที่ปังได้รับการ EZA มาเนี่ย มันเก่งขึ้นมาก ผมบอกกันเลยว่าผมเคยใช้ทีมนี้เกือบผ่านแล้วนะ ก่อนหน้านี้เคยใช้นี้แต่ว่าตอนนั้นปังยังไม่ EZA มันต้องมีโอกาสไง มันต้องรอลุ้นว่าจะได้แท้งหรือไม่แท้ง ซึ่งผมเล่นไปแล้วมันไม่แท้งแล้วผมก็ตาย ผมก็เลยรอรอจนกว่ามัน EZA แล้วแบบมันสามารถแท้งได้เลย ก็เอามาใช้เลยครับผม คือตอนนี้มันแบบแท้งเลยครับนะ ไม่ต้องรอโอกาสเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ผ่านด่านแรกไปอย่างง่ายดาย อ่า เห็นไหมฮะว่าผมจะตั้งเบจิต้ากับฟรีเซอร์เป็น rotation หลักเลยครับ แล้วโกคูไอ้สามเกลอเนี่ย ผมก็จะเป็นตัว floating ไป เพราะว่ามันเป็นยังเป็นตัวที่ไม่สามารถทำ damage อะไรขนาดนั้นได้ครับ และยิ่งเจอสีเหลืองนี่คือ คือทีมเนี้ยจะค่อนข้างแพ้ทางสีเหลืองค่อนข้างมากเลยครับผม เพราะว่ากีรุแล้วก็สามเกลอทั้งหัวท้ายเนี่ย มันจะโดนถ้าจะโดนทางตรงไซยะสามแรงมากครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็เบจิต้าไปก่อน ตอนนี้เบจิต้าผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกอย่างอัปเกรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ link skill นะฮะ ที่ยังไม่อัพเต็ม แต่ตีแรงมากล้านหก และยิ่งเบจิต้าใช้ท่าไม่ตายเนี่ย มันจะยิ่ง stack ได้ ตอนนี้ก็คือยังน้อยอยู่นะฮะ ตอนนี้ยัง ยังเบาๆอยู่ ยังยังตีได้ไม่แรงครับผม สามล้านตีเขาไม่เข้าแล้วยังโดน damage หนักอยู่นะฮะ แต่กีโร่ผมพูดเลย ไม่อยากเชื่อว่าจะสามารถใช้งานได้ดีในด่านนี้นะ แต่ก็ควรหลบๆไปตอนเจอสีเหลืองหน่อยแหละ มันก็ไม่ได้แทงได้ดีขนาดนั้นครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแทงดีกว่านี้นะ แต่ความคิดผมความรู้สึกจากที่ใช้มา ผมว่ามันยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ แต่มันก็ใช้ได้สำหรับสายฟรี นี่คือแทบจะเป็นสายฟรีหมดเลยบ้าง มันไม่มีตัวไหนที่เป็นกาชาเลย ยกเว้น แอล อาร์ สามเกลือที่จะหายากหน่อย คือตัวอื่นแทบจะเป็นตัวฟรีหมดเลยนะฮะ กีรุตัวฟรี เบจิต้าฟรี ปังฟรี อะไรอีกอะมีแค่เบจิต้าสีเหลืองอะที่อาจจะต้องเป็นลุ้นจากกาชา เออ อาจจะไปต้องเป็นลุ้นจากกาชา ไม่ก็รอเพชรแดงอาจจะแจกนะฮะสำหรับเบจิต้าสีเหลืองอาจจะมีอยู่ อืม ตอนนี้เรื่อยครับผม ก็จะเห็นได้ว่าพวกสามเกลือจะตีมาให้แรงนะฮะ นี่เห็นไหมตีโคตรเบาเลยฮะถ้าเทียบแล้วผมเลยจะเอาแม่งอยู่ข้างหลังตลอด คือ rotation ผมจะเป็นอย่างนี้ครับผมไม่เอาเบจิต้าอยู่ด้วยกันนะเพราะว่าเอาตามตรงเลยเบจิต้าสีฟ้ามันแทงไม่ได้ มันแทงได้นิดเดียวแต่มันแทงได้ไม่ดีเท่าเบจิต้าสีเหลืองนะฮะ คือเอาสีเหลืองมาดีกว่า ผมบอกเลยยังไงสีฟ้าก็ยังแพ้สีเหลืองอยู่ดีนะครับผม ในด่านยาวอ่ะ สีเหลืองมันจะมีโอกาสโอกาสทำ damage กับ เอ่อพลังป้องกันได้ดีกว่านะฮะ เออตอนนี้ฟิเซอร์ก็เล่นไปครับฟิเซอร์นี่โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำไปไม่เสียหลายเลยครับผมลิง อี ซี เอ มาโคตรดีฮะ คือด่านไหนคือมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถชนะด่านโกคูเลเจนด์ได้ครับผมแม้จะส่งโกคูเลเจนด์มาอีกเซ็กกี่ด่านเนี่ย ถ้ามีฟรีเซอร์อยู่ในทีมนั้นได้เนี่ย สบายครับมันแทงได้ เออแม้จะมีวิกบัตไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็เอาฟรีเซอร์เนี้ยเป็นเป็นหนึ่งใน key หลักในการแบบผ่านได้เลยนี่ก็เป็นหนึ่งใน key หลักกันตัวสำคัญเลย <laughs> แต่ตอนนี้ผมเห็นคือปังก็ค่อนข้างจะรับ damage หนักอยู่ครับใน phase นี้ แม้จะได้ขึ้นชื่อว่า สามารถแทงได้ใช่ไหมแต่ว่าก็ยังโดน damage หนักใน phase นี้อยู่นะฮะถ้าไม่เชื่อก็ลองดูครับผม <laughs> ก็โดนหนักเอาไม่หนักนี่หว่าก็พอใช้ได้อยู่ผมนึกว่าผมจะโดนหนัก แต่โดนถ้าไม่ตายนี่คือหนักเลย เราตีเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะ เนี่ยมาตีเข้าแสนกว่า แต่ปังผมก็อัพเบิลมาหมดเลยนะผมอัพเบิลครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการ เพิ่มเพิ่มเลือดเอออย่างปังมันเอามาเพิ่มเลือดได้ด้วยครับผม ถือว่าดี แต่ผมพูดเลยว่าแต่ละตัวของที่ผมมีเนี่ยแม่งดาวลุ้งหมดเลยนะเนี่ย คือลูกทีมดาวลุ้งหมดเลยเหลือแค่ตัวหัวหน้าทีมอย่างสามเกลอที่ไม่ดาวลุ้งอ่ะ ทุกตัวผมดาวลุ้งหมดแล้วอ่ะ มันเป็นตัวละครหาฟรีอ่ะเออมันหาไม่ยากเท่าไหร่ยกเว้นเบจิต้าเหลืองนะฮะอันนั้นก็ต้องใช้ดวงในการเปิดซะหน่อยในการทำทีมนี้แต่ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆผมก็ยังนึกไม่ออกนะว่าจะอะไรมาแทนเบจิต้าได้บ้าง เพราะเบจิต้าเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญอ่ะ มันคือตัว damage สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่ายิ่งเจอโกคูมันจะได้ buff เพิ่มด้วย นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ข้ามๆไปก่อนเนาะเพราะตอนนี้มันก็ได้เรื่อยๆนะฮะ ไปถึง phase ที่สี่ มาที่ phase ของโกคูไซยะสามผมนะอันนี้จะเป็นอีกด่านที่ผมว่าลำบาก ลำบากมากๆเลยฮะเพราะว่าผมมีตัวเหลืองตัวม่วงเด ถึงสามตัวนะฮะสี่ตัวสี่ตัวแต่ผมไม่นับฟรีเซอร์แล้วกันเพราะฟรีเซอร์มันแทงได้ นะตอนนี้ผมได้ด็อกคังโหมดอย่างไวเลย ก็เลยให้จัดไปเลยครับผมจริงๆควรใช้ในด่านของลิงยักษ์จะดีที่สุดนะฮะในด็อกคังโหมดเนี่ย แต่ในเมื่อเราได้ใช้ก็รีบครับผมใช้ไปเลยช่างมันรีบรีบไปด่านนี้รีบออกจากด่านนี้ยิ่งดี รีบออกจากด่านนี้ยิ่งดีเลย เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงตายไม่ต้องมาใช้ของแต่แรกแต่เห็นว่าจริงๆผมไม่อยากให้ปังอารู rotation เลยเว้ยแต่ว่ารอบนี้เห็นว่าตัวข้างหลังเนี่ยมันตีแหลกมาก มันเลยจำเป็นต้องให้ปังไปยืนข้างหลังครับเพื่อเพื่อกัน damage ได้อยู่ เนี่ย phase นี้เริ่มหลบได้แล้วไม่เป็นไร ส่วนนี้ปังครับผมได้ heal สองครั้งติดจากด็อกคังโหมดกับอันนี้ด้วยคือบอกเลย คือบอกเลยโกคูทำ damage ใส่รอบนี้เราก็ไม่ตายครับผม เออตอนนี้มาโกคูจะทำให้ตายใส่ปังครับผมปังน่าจะโดนไม่แรงนะรอบนี้อ่าโดนสี่หมื่นกว่าครับผมนะแต่เนี่ยเริ่มโดนหนักแล้วเพราะเมื่อกี้โดนลด damage เอ้ยโดนลด defense ไปด้วย โดนลด defense จากความสามารถของโกคู ด่านนี้แหละปัญหาผมเลยครับเพราะว่ากีรูเนี่ยค่อนข้างจะเปราะในด่านนี้ คือไอเบจิต้ากับฟรีเซอร์ผมไม่ค่อยแคร์หรอกแต่กีรูเนี่ยผมเลยต้องย้ายมาอยู่ข้างหลังเลยแต่จริงๆมันควรอยู่แบบ floater อยู่แล้ว ผมไม่เอากีรูมาเป็นตัวแบบตัวนำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัว sup ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็ได้เรื่อยๆครับผมนะฟรีเซอร์หลบได้อีกหลบได้อีกเวจิต้า ตีเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต <laughs> แต่คือค่อนข้างใช้ได้ครับตอนนี้แทงได้สบายมากและกิรุเออกิรุมีความสามารถในการหลบด้วยนะฮะลืมบอกไปหลังจาก อี ซี เอ แล้วมันหลบได้ แต่ผมก็ไม่ค่อยหวังหลบกับกับพวกนี้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันมันเอาแน่เอานอนกับการหลบไม่ได้ครับ โดนไปสามหมื่นอะ แรงจัดรอบนี้เจอหนักกว่ารอบเมื่อกี้ครับ รอบนี้ก็เห็นเลยโอ้ชิบหายแล้ว คือตอนแรกผมแม่มีความแบบสิ้นหวังในใจนะจะผ่านไหมว่าด่านนี้ จะมาตกมาตายด่านนี้จริงเหรอ คือแบบดูดิ ม่วงมาเยอะขนาดนี้ เวจิต้าขนาดจะไม่ใช่ไม่ตายคือจะโดนหนักนะแต่หลังจากใช้ท่าไม่ตายแล้วก็แทงได้สบาย แต่ damage มันแรงไม่เท่าตัวฟ้านะครับตัวฟ้ามันจะแรงกว่า เสียดายมากแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวฟรีที่ โอเคเลย มือใหม่ควรเก็บไว้อะเดี๋ยวนี้คือตัวพวกฟรีๆได้ อี ซี เอ กันหมดแล้วอะ คือพวกนี้ก็จะเป็นตัวฟรีที่ได้ใช้กันบ่อยๆหน่อยแหนมาตีไม่เข้าเลย เนี่ยโดนสี่หมื่นนะฮะขนาดแบบเพิ่มมาป้องกันจากการใช้ท่าไม่ตายใหญ่แล้วนะ คือยังไม่ไหวเลยฮะ ยังไม่ไหวเลยเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ไหวครับผมยังโดนหนักอยู่ โดนถ้าไม่ตายผมมีสิทธิ์ผมมีสิทธิ์แบบกระอักเลือด <laughs> อ่ารอบนี้เห็นว่าสบายครับผมก็เลยเอาฟรีเซอร์ไปกันแล้วก็เวจิต้าเก็บไป ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วนะฮะน่าจะตายใน phase นี้ด้วยเพราะ phase นี้ตัว damage มีอยู่สองตัวนะฮะ ฟรีเซอร์ก็อาจจะตี cri อู้มันหลบเว้ย โอ้โห หลบอย่างงี้เวจิต้าตีสามล้านแปดแล้วครับผม แรงจัด ถ้าเปิด Active C ของปังอีกก็จะตีแรงมากขึ้นโอ้ตี critical และเบจิต้านี่เบิ้ลบ่อยมากเลยตีสี่ล้าน เบจิต้าเบิ้ลบ่อยมากตอนที่ผมเล่นเนี่ย ในคลิปนี้เลยฮะเบจิต้าเบิ้ลบ่อยมาก ถ้าจะไม่ผิดตีสูงสุดเจ็ดล้านมั้งเออแบบ stack attack attack ไปเรื่อยๆจนถึงเจ็ดล้านอะ <laughs> จนถึงเจ็ดล้านในด่านสุดท้ายอะ คือแรงมากครับผมอันนี้ผมก็ต้องให้ตัวนี้มาออกมาเยอะๆหน่อยแต่กีรุก็ยังพอแทงได้อยู่นะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าเราต้องใช้ของครับก็เลยปล่อยๆไปก่อน เพราะกีรุก็ยังพอหลบใน phase นี้ได้ก็ต้องหวังการหลบของมันนะฮะแล้วก็ให้มันโจมตีแค่รอบเดียวน่าจะไม่ตาย น่าจะไม่ตาย คือสามเกลอผมคิดว่าแม่งจะมันมันคือมันเก่งไหมมันเก่งในด่านของไอในในทีมของดักมาซิเกอร์แล้วผมแต่ว่ามันไม่มี defense ไง defense มันไม่พอที่จะมากันกับด่านแบบนี้ คือถ้าเล่นใน Super Battle Road หรือว่าด่านปกติหรือ Infinite Dragon Ball History เนี่ยมันยังพอไปได้ครับไอตัวนี้ อ่ากีรุหลบ สวยงามแต่กีรุพอใช้ทำไม่ตายก็แทงได้ แต่ก็ได้ไม่ดีเท่า พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บผมหยิบเบจิต้าไปเลยเอ้ยผมหยิบฟรีเซอร์ไปเลย แต่เบจิต้าผมก็กังวลอยู่นะว่ามันจะโดน damage หนักอะแต่ อย่างที่เห็นนะผม เนี่ยผมคิดนานอยู่ว่าแบบเฮ้ยเอาไงดีวะ เบจิต้านี่มันจะไหวไหมก็ปล่อยมันไปแล้วกันถ้าไม่ไหวก็ heal ครับ คือยังไง phase นี้ผมว่ายังไงเราก็ต้องใช้ heal รอบหนึ่ง ว่ามันอันตรายมาก <laughs> ไม่ heal ผมว่าผมตาย ใน phase เนี้ยเวลาเล่นปกตินะคืออย่างน้อยต้องใช้ของสักอย่าง ตีสี่ล้านห้าครับเบจิต้า stack attack ขึ้นมาอีก <laughs> เบตีคีไม่คีครับโหเห็นไหมฮะเบจิต้า ซ้ำไม้ตายเรื่อยๆเลย ตีสี่ล้านเจ็ดอีกครั้ง โอ้โห อ่าแต่ครั้งนี้คือแบบผมแปลกใจมากเลยที่เบจิต้าสามารถทนได้ขนาดนี้แปลว่าผม stack มาเยอะพอแล้ว stack มาพอที่จะแทงด่านนี้ได้แล้ว <laughs> คือปกติที่เคยเล่นเนี่ยคือผม tank stack ไม่ถึงด่านเนี้ย คือตอนเบจิต้าโดนนี่คือโดนหนักอยู่ นะฮะผมก็ต้องให้ยังไงดีผมให้ปังยืนอยู่ตรงกลาง น่าจะดีสุดแล้วก็รีบเก็บ ขี้สีเดียวกัน จะได้เอาไปเพิ่มด็อกคังโหมดง่ายๆ แต่ผมเห็นว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ผมเลยเปิดใช้วิสไปนะฮะ ผมไม่มั่นใจในความสามารถเพราะเบจิต้าต้องใช้ถ้าไม่ตายก่อนถึงจะมันถึงจะถึกนะฮะผมไม่มั่นใจไงผมเลยไม่ประมาทใช้ไปก่อนแล้วกัน เบจิต้ายิงแรงในด่านนี้ครับคือเบจิต้าเป็นเป็น ace card ในด่านนี้เลย เป็นไพ่ตายในด่านนี้เลย เอามาเพื่อฆ่าแบบ ลิงยักษ์โหตีปังไม่เข้าครับคือรับฮิวจากปังไม่ได้แล้วอะ คือถ้าไม่ได้รับการ อี ซี เอ เนี่ยปังโดนเป็นแสนเลยนะในด่านเนี่ย คือถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดการแทงเนี่ยแดงโดนเป็นแสนเลย <laughs> คือหนักมากแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับผม โอเคมาต่อผมกีรู้หลบไปมาถึงรอบสุดท้ายของ phase ลิงยักษ์ครับผม รอบนี้ก็ปิดฉากไปครับปิดฉากผมรู้สึกว่าผมตั้ง rotation ได้ค่อนข้างดีครับผมเพราะ phase ต่อไปเป็น phase สีม่วงไงแล้วเจอเบจิต้าสีเหลืองรับรองโอ้โหระเบิดระเบ้อแน่นอน จะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเลยคือถ้าเบโกคูมันหลบนี่ก็จบเลย <laughs> แต่รอบนี้ก็ปิดฉากไปครับนี่เบจิต้าตีลิงยักษ์ไป จบ phase phase แดงไปผม phase ที่อันตราย ผมบอกเลยว่า phase เนี้ย damage ที่ผมได้รับจากปังเนี่ย damage damage ที่ปังได้รับเนี่ยเบากว่าไอ้ด่านที่แล้วด่านที่แล้วโดนหนักกว่านะฮะ แต่แค่นี้ก็ถ้าไม่ตายมันก็แรงแหละ <laughs> แต่มันถึกกว่าคืออันนี้มันจะตีเบากว่าไอ้ด่านเมื่อกี้แต่ว่ามันจะ มันจะถึกกว่าไง อืมฮึเบจิต้าก็ตั้งท่าเตรียมแล้วฮะ จริงๆผมอยากให้เบจิต้าเป็น rotation หลักผมเลยต้องจัดอย่างนี้นะฮะ ก็เลยจำใจต้องให้ สามเกลอไปรับเท้าสองอันนะฮะจริงๆคือถ้าเล่นตามจริง แบบเอาให้ safe สุดอะก็ต้องเป็นฟรีเซอร์สามเกลอแล้วก็เบจิต้าแต่เบจิต้าจะทำ damage หนักใน phase นี้ไงผมเลยต้องเลง ผมเลยต้องรีบแต่ดีที่โกคูใช้ท่าไม่ตายกับฟรีเซอร์ครับเลยไม่เจ็บสาหัสเท่าไหร่เลยไม่ต้องเสียของในด่านนี้นะฮะ ฟรีเซอร์ก็หลบได้เรื่อยๆนะ <laughs> แล้วก็เบตีห้าล้านแล้วนะโอ้โห stack มาขนาดนี้มัน stack ดอกละล้านหรือไงวะเนี่ย บับเขาให้สามล้านง่ายๆเลย คือเบจิต้าบับบับสามล้านง่ายๆเลยสามล้านสามครับเมื่อกี้ ตีโคตรแรงอ่ะ คือห้าล้านเข้าเขาสามล้าน อันนี้ตี critical ถือว่าทำดีมากครับผมเออนี่ยังพอได้อยู่เพราะผมมีเหมือนมันจะมีวิสอยู่จากรอบที่แล้วป่ะเออมันจะมีวิสจากรอบที่แล้วอยู่ หรือบางทีอ่ะผมอาจจะแทงได้ก็ได้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน อืม ตรงนี้ผมเห็นว่ากีรุน่าจะโดน damage น้อยสุดก็ต้องให้มันอยู่ตรงกลางเนาะก็ต้องยะโยกโยกปังไปอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากโยกปังไปเลยอืม ว่าเอาจริงๆแล้วเบจิต้าไม่ได้ถือว่า safe ขนาดนั้นนะเบจิต้าสีฟ้าเนี่ย เอามาตรงนี้ไม่ได้ถือว่า safe เลยนะผมถือว่าเข้าขั้นอันตรายอยู่นะ ผมเลยต้องเพิ่มพลังป้องกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะฮะ ตายขึ้นมาเราจะไม่คุ้มเอานะฮะ เล่นมาต้องนาน เอ้ยตีสองแสนกิรุไม่เข้าอุ้ยกิรุหลบได้อีกแล้วกิรุได้ทำดีมาก แล้วปังครับก็ฮิวกลับมาได้อีกโบ สี่แสนถือว่าฮิวได้แรงครับฮิวเต็มด็อกคังหมด turn หน้า ด็อกคังหมด turn หน้านะ เออซึ่งรอบนี้ผมให้เบจิต้าอยู่หน้าเลยจริงๆผมผมให้ฟรีเซอร์อยู่หน้าแล้วก็เก็บคีหนึ่งอันไม่ได้ใช้ทำไม่ตายครับแล้วก็เก็บไปเลยครับเวจิต้าเพราะว่ายังไงโกคูหลบไม่ได้อยู่แล้วครับถ้าโดนด็อกคังหมดไงก็หลบไม่ได้ phase นี้ก็น่าจะจบใน turn นี้แล้วแหละ โดนเบเข้าไปอาจจะโดนเบิ้ลไปสองจำไม่ได้ว่าโดนในครั้งเดียวตายเลยหรือเปล่า แต่คือรอบนี้คือเบจิต้านี่ เอ็ม วี พี อ่ะมันตีแรงมากอ่ะ คือง่ายๆคือลดยังไงก็เกินสี่หลอดอ่ะ โอ้ยกดพลาดไป กดผมเลยรีครับ เมื่อกี้เรากดพลาดไปครับผมขอเริ่มใหม่ <laughs> ต้องถึงกะลีครับคืออย่างนั้น damage มันจะได้ไม่แรงไม่จะได้ไม่แรงเท่ากับถ้ากดเจ็ด เจ็ดอันครบอ่ะเออผมเลยต้องรีบ <laughs> ผมเลยต้องรี ดีที่ไม่สามารถดีที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับผมนะรีใหม่ถ้ากดไม่ถ้ากดพลาดก็รีใหม่ อันนี้คือเราต้องจริงจังไง คืออย่าพลาดแม้แต่สักนิดเลยถ้าพลาดนิดนึงคือตายครับด่านนี้ไม่ได้จริงๆ นะ เวจิต้าก็จัดไปครับตีอะไรเอ่ยไม่บอกไม่บอกเลขด้วยเดี๋ยวเรามาดู damage ที่ทำได้กันครับผม เท่าไหร่ บูบเก้าล้านห้า เก้าล้านห้าเบต้าตีเกือบสิบล้าน โอ้โห แล้วก็สามเกลือปิดฉากไปครับบอกแล้วยังไงก็เกินสี่หลอดนะผมนะ หืมบอกแล้วไงก็เกินสี่หลอดตายครับผมนะ <laughs> เบจิต้าถือว่าเป็นอีกอย่างอีกอีกตัว เอ็ม วี พี เลยโคตรชอบครับ โอเคมาถึง phase สุดท้ายครับ phase นี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบตรงที่เรามีตัวเขียวเยอะแต่จะตรงแพ้ทางตรงเบจิต้าครับผม รอบนี้ผมยังไม่ใช้ของเพราะว่าผมคิดว่ายังไงเบจิต้าก็ไม่น่าจะโดนหนักจน แพ้เลยอะไรอย่างนั้น แต่โอ้โหแต่โดนหนักจากตรงนี้มากเลยครับแม่ง รีบใช้เกินตรงนี้ โอ้โหโดนไปเท่าไหร่ประมาณแสนปะสองแสนสองฮะแรงเกิน turn หน้าเลยต้องฮิวครับถ้าผมไม่รอด turn นี้ก็คือต้องเริ่มใหม่หมดเลย ถ้าไม่รอดนี้ก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ แต่สามเกลอก็ตีแรงครับในรอบนี้แทงได้แล้วนี่ขนาดสามเกลอประมาณเจ็ดเก้าไม่ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ กี่ลูกครับก็อีกหนึ่ง damage ครับตอนนี้เริ่มทำ damage ได้แล้ว เจ็ดแสนครับก็ไม่ได้น่าเกลียดสำหรับตัวฟรีแทงได้ดีครับ เบจิต้าครับผมนี่แหละที่น่าเป็นห่วงเลยดีที่มันไม่ยอมดีที่มันไม่มาใช้กับเบจิต้านะไม่งั้นผมตาย โดนสามหมื่นเห็นไหม โคตรแรงอ่ะสามหมื่นสองหมื่นสองหมื่น นะแต่รอบนี้ผมเห็นว่ามันแบบยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะเอาจริงรอบเนี้ยแต่ใช้ไปก่อน เดี๋ยวประมาทมาเบจิต้าโดนไม่ตายมาตายมาหาขี้แตกเลยนะ ไม่ได้ครับ ฟีดก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวครับผมเลยคิดว่าเออใช้ไปเถอะแล้วกัน ใช้ไปเลยจริงๆควรให้ใช้กับพวกสามเกลือจะดีกว่าแต่ผมคิดว่าใช้ไปเลยดีกว่าช่างแม่ง เพราะเบจิต้าอยู่นี้แล้วเพราะเบจิต้ามันแรงครับผม ให้เก็บตรงนี้ไปด้วยด็อกคังหมูครับ เพิ่มฮิวเลือดได้ด้วย แล้วก็ถ้าสมมติเราโดนตีอย่างเงี้ยโดน damage อย่างเงี้ยก็สามารถฮิวในการใช้การโจมตีของปังได้ สองล้านสามครับฟรีเซอร์ โบเข้าไปล้านเก้าไอ้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งฟรีเซอร์ซ้ำสองครับผม โบเข้าไปอีกล้านสอง สวยๆดีมาก ถือว่าโกคูตัดสินใจได้ถูกต้อง <laughs> โจมตีใส่ฟรีเซอร์ดีมากครับผมฟรีเซอร์เราเลยรอดตายสามหมื่นเจ็ดครับ นี่ฮะ ฟีเวจิต้าเจ็ดล้านห้า เวจิต้าตีเจ็ดล้านห้าบับเข้าไปสองล้านสามตีอีกครั้งเจ็ดล้านเก้า <laughs> เพิ่มทีละสี่แสนสี่แสน โดนเข้าไปมับเขาให้สองล้านสามครับผมโอ้โห คือลดลดเลือดลดไหลเป็นสายน้ำเลยฮะ คือแล้วก็ได้ฮิวจากปังอีกฮิวจากปังปังตีขึ้นล้าน เออบอกเลยปังได้ อี ซี เอ นี่แม่งสดชื่นขึ้นเยอะครับ แล้วก็ฮิวเต็มที่ปังไม่โดน damage นะผมรอบนี้ รอบนี้เขียวล้วนนะผมผมเลยไม่ต้องห่วงอะไรเลย แต่จะยืนตัวเพื่อนเป็นตัวหลักนะเพราะว่าเพื่อนมี เปอร์เซ็นต์การปลดเส้นทางเยอะกว่าผมนะฮะของผมมัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเก้าแม้เก้าสิบถ้าจำไม่ผิด สี่ล้านสามครับเนี่ยเห็นไหมแรงนะจริงระดับ แอล อาร์ ตีมาสี่ล้านสามเลยแรงมากครับ Galaxy Tri Attack เท่าไหร่เอ่ยนี่ครับตีล้านเก้าแล้วไปโกคูไม่ค่อยหลบด้วยในเฟสนี้ กีรุตีล้านสี่ครับ ดีมากสำหรับตัวสายฟรีนะฮะเออเจ็ดสิบสี่เจ็ดแสนเจ็ดแสน เนี่ยแทงได้ยาวๆแทงได้ยาวๆผมแทงได้ยาวๆเลย สามเกลอของผมตีแค่สามล้านเก้าเองอะเกือบสี่ล้านแต่นั่นมันคือสี่ล้าน ห้าแล้วมั้ง ห่างกันเยอะมากเลย บุ๊บแต่ก็เข้าล้านห้าอยู่ค่อนข้างสวยแต่มันมาใช้ให้ตายเสียอะไรของเราวะเนี่ย ตัวข้างหน้าก็มีไม่ใช้ ตัวข้างหน้าก็มีไม่ใช้มาใช้กับตัวเราโดนเป็นแสนครับ แต่ดีที่รอบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับโดนเป็นแสน แต่ก็ไม่ใช่ภาระของเราเท่าไหร่ แล้วต่อไปเบจิต้ามาครับรอบนี้เบจิต้าให้อยู่หลังดีแล้ว โรชันนี้คือดีครับ เหมือนตอนนี้ยังจะมีเรายังมี buff ของ ไอ้นี่อยู่ไหมเหมือนจะไม่มีแล้วนะ อันนี้คือ damage ดุนๆเลย คือแบบไม่มีการเพิ่มพลังอะไรทั้งนั้นไม่มีของ support ทั้งนั้นครับ ไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่มันเปลืองอูมันหลบว่ะ แต่ถ้าจะใช้คือมันเปลืองเกินครับผมเลยไม่ใช้นะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ใช้ turn หน้า เออตีสามล้านเบจิต้าเจ็ดล้านสอง โอ้ยเจ็ดล้านสอง หมับเขาให้เท่าไหร่โอ้โหสามล้านแปดเกือบตายครับผมนะ บอกเลยเบจิต้าหลังจากที่ได้ อี ซี เอ มันตีเอาคริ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 เบิ้ลคริเบิ้ลคริเบิ้ลคริ เบิ้ลคริอ่ะแล้วก็โดนเบจิต้าตัวนี้เก็บไปในที่สุดครับเป็นอันจบเกมครับผม ก็ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะสำหรับโกคูเลเจนด์ตอนนี้ที่ผมเหลือก็จะเป็น Connected Hope Body and Mind แล้วก็จักรวาลเจ็ดนะครับผมจักรวาลเจ็ดคงต้องรอหกปีก่อนอะตอนนี้ผมยังไม่ไหวว่ะโอเคครับผมจบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิปและคำที่ดีต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม